ย่อตัวบท พรบการรับขนของทางทะเล พ.ศ. สองห้าสามสี่ มาตรา สาม คำนิยาม ผู้ขนส่งหมายถึงผู้ประกอบกิจการรับขนของทางทะเลเพื่อบำเหน็จทางการค้าปกติ โดยทำสัญญารับขนของทางทะเลกับผู้ส่ง ผู้ขนส่งอื่น หมายความว่าบุคคลผู้ที่มิได้ทำสัญญารับขนของทางทะเลกับผู้ส่งของ แต่ได้รับมอบจากผู้ขนส่งให้ทำการขนส่งของทางทะเล หรือได้รับมอบหมายช่วงจากผู้ขนส่งอื่นให้ทำการขนส่งทางทะเลอีกทอดหนึ่ง แต่ไม่รวมถึงผู้ดำเนินงานเกี่ยวกับธุรกิจเนื่องจากการรับขนของทางทะเล ผู้รับตราส่งหมายความว่าบุคคลผู้มีชื่อในใบตราส่งว่าเป็นผู้รับตราส่ง ภาชนะขนส่งหมายความว่า ตู้สินค้าซึ่งใช้บรรจุของหรือใช้รวมหน่วยการขนส่งหลายหน่วยเข้าด้วยกัน หน่วยการขนส่งหมายความว่าหน่วยแห่งการขนส่งของทางทะเลซึ่งนับเป็นหนึ่ง เช่น ชิ้น ลัง ตู้ สัญญารับขนของทางทะเลหมายความว่า สัญญาที่ผู้ขนส่งรับขนของทางทะเลจากท่าเรือในประเทศหนึ่งไปยังท่าเรืออีกประเทศหนึ่งโดยคิดค่าระวาง ค่าระวางและอุปกรณ์แห่งค่าระวางหมายความว่าค่าใช้จ่ายที่ผู้ขนส่งได้เสียไปในระหว่างการขนส่ง มาตรา สี่ห้าหก ขอบเขตในการใช้พรบรับขนของทางทะเล พ.ศ. สองห้าสามสี่ มาตรา สี่ พรบนี้ให้ใช้บังคับแก่การขนส่งของทางทะเลจากที่หนึ่งในราชอาณาจักรไปยังอีกที่หนึ่งนอกราชอาณาจักร เว้นแต่คู่กรณีจะระบุไว้ในใบตราส่งว่าให้ใช้กฎหมายต่างประเทศหรือให้ใช้กฎหมายระหว่างประเทศ แม้จะระบุไว้หากคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสัญชาติไทยหรือเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายไทยให้ใช้พรบนี้บังคับ การขนส่งทางทะเลในราชอาณาจักรถ้าตกลงกันเป็นหนังสือให้ใช้พรบนี้ก็ให้ใช้พรบนี้บังคับ การขนส่งโดยไม่คิดค่าระวาง ผู้ขนส่งไม่ต้องรับผิดตามพรบนี้ แต่ถ้ามีการออกใบตราส่งและไม่ได้ระบุว่าผู้ขนส่งไม่ต้องรับผิด ผู้ขนส่งต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอก ซึ่งเป็นผู้รับตราส่งตามพรบนี้ มาตราหก พรบนี้มิให้ใช้บังคับแก่การขนส่งตามสัญญาจ้างเหมา เว้นแต่มีการออกใบตราส่ง มาตราหก สัญญารับขนของที่มีการขนส่งของทางทะเลและทางอื่นรวมอยู่ด้วยให้ใช้พรบนี้บังคับเฉพาะในกรณีที่มีการขนส่งทางทะเล มาตราแปดถึงมาตราสิบเจ็ด หน้าที่และสิทธิของผู้ขนส่ง มาตราสิบ ผู้ขนส่งต้องใช้ความระมัดระวังในการบรรทุกของที่ขนส่ง มาตราสิบสอง ผู้ขนส่งได้รับของไว้ในความดูแลแล้วผู้ส่งของเรียกเอาใบตราส่ง ผู้ขนส่งต้องออกให้ มาตราสิบเจ็ด กำหนดในใบในใบตราส่งดังต่อไปนี้ ข้อกำหนดในใบตราส่งนี้เป็นโมฆะ หนึ่ง กำหนดให้รับผิด กำหนดความรับผิดของผู้ขนส่งให้น้อยกว่าที่กำหนดในมาตราห้าสิบแปดหรือมาตราหกสิบ ความเป็นโมฆะของข้อกำหนดตามวรรคหนึ่งไม่กระทบถึงความสมบูรณ์ของข้อกำหนดอื่นในสัญญา และถือว่าคู่สัญญาเจตนาให้ข้อกำหนดอื่นแยกต่างหากจากข้อกำหนดที่เป็นโมฆะ มาตรานี้ไม่ตัดสิทธิคู่กรณีที่จะตกลงกันกำหนดหน้าที่และความรับผิดของผู้ขนส่งให้มากกว่าที่บัญญัติในพรบนี้ มาตราสิบแปดถึงสามสิบ ใบตราส่ง มาตรายี่สิบสามถึงมาตรายี่สิบสาม มาตรายี่สิบห้า การบันทึกข้อสงวนในใบตราส่ง มาตรายี่สิบสาม ถ้าผู้ขนส่งทราบหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าของที่รับไว้ไม่ตรงกับที่ผู้ส่งของแจ้งข้อความในใบตราส่ง ให้ผู้ขนส่งบันทึกสิ่งที่ทราบหรือเหตุแห่งการสงสัยไว้ในใบตราส่ง มาตรายี่สิบห้า ถ้าไม่ได้บันทึกข้อสงวนไว้ในใบตราส่งตามมาตรายี่สิบสาม ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ขนส่งได้รับของไว้ตามรายการที่แสดงในใบตราส่ง แต่สามารถนำสืบหักล้างได้ แต่ถ้าใบตราส่ง ได้โอนไปยังผู้รับตราส่งซึ่งกระทำการโดยสุจริต ห้ามผู้ขนส่งพิสูจน์เป็นอย่างอื่น มาตรา ยี่สิบหก นิติสัมพันธ์ระหว่างผู้ขนส่งกับผู้รับตราส่ง มาตรา ยี่สิบหก เมื่อออกใบตราส่งแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ขนส่งกับผู้รับตราส่งให้เป็นไปตามข้อกำหนดในใบตราส่ง มาตรา ยี่สิบแปด การส่งมอบของให้แก่ผู้รับตราส่ง มาตรา ยี่สิบแปด ผู้รับตราส่งจะเรียกให้ผู้ขนส่งมอบของได้ต่อเมื่อเวนคืนใบตราส่ง หรือให้ประกันตามสมควร มาตรา สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบแปด หน้าที่และสิทธิของผู้ส่งของ มาตรา สามสิบเอ็ด ความรับผิดของผู้ส่งของต่อผู้ขนส่ง มาตรา สามสิบเอ็ด ผู้ส่งของต้องรับผิดเพื่อการที่ผู้ขนส่ง ผู้ขนส่งอื่นหรือเรือเสียหาย หากความเสียหายนั้นเกิดจากความผิดพลาดหรือความประมาทเลินเล่อของผู้ส่งของหรือสภาพแห่งของนั้น โดยผู้ส่งของมิได้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือประเพณีทางการค้าเกี่ยวกับการส่งของ มาตรา สามสิบสอง ความรับผิดของผู้ส่งของกรณีแจ้งข้อความในใบตราส่งไม่ถูกต้อง มาตรา สามสิบสาม ถ้าผู้ส่งของแจ้งข้อความในใบตราส่งตามมาตรา ยี่สิบสาม ไม่ถูกต้อง เป็นเหตุให้เกิดความเสียหาย ผู้ส่งของต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ขนส่ง ในกรณีแต่ทั้งนี้ผู้ขนส่งก็ยังคงต้องรับผิดตามสัญญารับขนของทางทะเลต่อบุคคลภายนอก มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบสี่ ความรับผิดของผู้ส่งของกรณีของที่ขนส่งเป็นของอันตราย มาตรา สามสิบสาม ของอันตราย ผู้ขนส่งต้องทำเครื่องหมายหรือติดป้ายเพื่อให้รู้ว่าเป็นของอันตราย และต้องแจ้งให้ผู้ขนส่งหรือผู้ขนส่งอื่นทราบถึงสภาพแห่งทรัพย์แห่งของนั้น มาตรา สามสิบสี่ ถ้าผู้ส่งของไม่ปฏิบัติตามมาตรา สามสิบสาม ผู้ขนส่งไม่ทราบถึงสภาพอันตรายแห่งของนั้น หนึ่ง ผู้ขนส่งอาจขนถ่ายหรือทำลายของนั้นได้ตามความจำเป็นโดยไม่ต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน สอง ผู้ขนส่งต้องรับผิดในความเสียหายอันเกิดจากผลของการขนส่ง มาตรา สามสิบหก สิทธิของผู้ส่งของในการเรียกให้งดการขนส่ง มาตรา สามสิบหก ในกรณีที่ของอยู่ในความดูแลของผู้ขนส่ง ผู้ส่งของอาจสั่งให้งดการส่งของนั้นได้ แต่ต้องเวนคืนต้นฉบับใบตราส่งให้แก่ผู้ขนส่ง หรือผู้ขนส่งมีสิทธิได้รับค่าใช้จ่ายที่เสียไปเพื่อการขนส่งนั้น ถ้าการขนส่งงดการขนส่ง ถ้าผู้ขนส่งงดการขนส่งตามคำสั่งของผู้ส่ง โดยยังไม่ได้รับเวนคืนใบตราส่ง ผู้ขนส่งต้องรับผิดต่อผู้รับตราส่ง มาตรา สามสิบเจ็ด ผู้ขนส่งมีหน้าที่ต้องแจ้งความเสียหายให้ผู้ส่งของทราบ มาตรา สามสิบเจ็ด ผู้ขนส่งมีหน้าที่ต้องส่งคำบอกกล่าวเป็นหนังสือแก่ผู้ส่งของว่าได้เกิดความเสียหายเกิดภายในขึ้นภายใน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่เกิดความเสียหายหรือวันที่ส่งมอบของตามมาตรา สี่สิบ แล้วแต่วันใดจะเป็นวันหลัง มิฉะนั้นให้สันนิษฐานว่าผู้ขนส่งได้ไม่ได้รับความเสียหาย มาตรา สามสิบเก้า ถึงมาตรา ห้าสิบ ความรับผิดของผู้ขนส่ง มาตรา สามสิบเก้า ความรับผิดของผู้ขนส่ง มาตรา สามสิบเก้า ผู้ขนส่งต้องรับผิดชอบในความสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้าแก่ของที่ขนส่ง หากเหตุแห่งความสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้าได้เกิดในระหว่างที่ของนั้นอยู่ในความดูแลของตน ให้ถือว่าของอยู่ในความดูแลของผู้ขนส่ง นับแต่เวลาที่ผู้ขนส่งได้รับของนั้นจากผู้ส่งของจนถึงเวลาที่ผู้ขนส่งมอบของนั้นตามมาตรา สี่สิบ มาตรา สี่สิบ ในกรณีดังต่อไปนี้ให้ถือว่าผู้ขนส่งได้ส่งมอบของแล้ว หนึ่ง ผู้ขนส่งได้ส่งมอบของให้แก่ผู้รับตราส่ง สอง ผู้ขนส่งได้มอบของไว้กับเจ้าหน้าที่หรือบุคคลที่กฎหมายหรือข้อหรือกฎข้อบังคับที่ใช้อยู่ณท่าปลายทางกำหนด มาตรา สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง การส่งมอบชักช้า มาตรา สี่สิบเอ็ด การส่งมอบชักช้าได้แก่ วงเล็บหนึ่ง ไม่ได้ส่งมอบภายในเวลาที่กำหนด วงเล็บสอง กรณีที่ไม่ได้กำหนดเวลาส่งมอบ คือไม่ส่งมอบภายในเวลาอันควร มาตรา สี่สิบสอง ในเวลาตามมาตรา สี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง ได้ล่วงพ้นไปแล้วไม่น้อยกว่า หกสิบ วัน ผู้มีสิทธิเรียกค่าสินไหมทดแทนจะรับมอบของและเรียกค่าเสียหาย หรือจะเรียกค่าสินไหมทดแทนเสมือนว่าของนั้นสูญหายอันสิ้นเชิงก็ได้ มาตรา สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า ความรับผิดของผู้ขนส่งและผู้ขนส่งอื่น มาตรา สี่สิบสาม แม้ว่าผู้ขนส่งจะมอบหมายให้ผู้ขนส่งอื่นขนส่งก็ตาม ผู้ขนส่งก็ยังคงต้องรับผิด มาตรา สี่สิบสี่ ผู้ขนส่งอื่นต้องรับผิดเฉพาะการขนส่งที่ตนได้รับมอบหมาย มาตรา สี่สิบสาม ผู้ขนส่งและผู้ขนส่งอื่นต้องรับผิดในกรณีเดียวกัน ให้รับผิดอย่างร่วมกัน มาตรา ห้าสิบเอ็ด ถึงมาตรา ห้าสิบเจ็ด ข้อยกเว้นความรับผิดของผู้ขนส่ง มาตรา ห้าสิบสอง ผู้ขนส่งไม่ต้องรับผิดถ้าพิสูจน์ได้ว่าความสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้าเกิดจาก วงเล็บหนึ่ง เหตุสุดวิสัยวงเล็บเก้า ความผิดของผู้ส่งของหรือการบรรจุหีบห่อวงเล็บสิบ สภาพแห่งของนั้นเองวงเล็บสิบสาม เหตุที่มิได้เกิดจากความประมาทเลินเล่อหรืออยู่ในความเห็นของผู้ขนส่ง มาตรา ห้าสิบแปด ถึงมาตรา หกสิบเอ็ด ข้อจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่ง มาตรา ห้าสิบแปด ข้อจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่ง มาตรา ห้าสิบแปด กรณีที่ของที่ขนส่งสูญหายหรือเสียหาย ให้จำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งไว้เพียง หนึ่งหมื่น บาทต่อหนึ่งหน่วยการขนส่งหรือ สามสิบ บาทต่อหนึ่งกิโลกรัมแล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า แต่ถ้าคำนวณราคาตามมาตรา หกสิบเอ็ด จะปรากฏว่าราคาของต่ำกว่าข้อกำหนดตามวรรคหนึ่ง ให้ถือตามราคาที่คำนวณได้ กรณีส่งมอบชักช้าให้จำกัดความรับผิดเพียงสองเท่าครึ่งของค่าระวางในส่วนที่ส่งมอบชักช้า แต่รวมกันต้องไม่เกินค่าระวางทั้งหมด ในกรณีที่ผู้ขนส่งต้องรับผิดทั้งตามวรรคหนึ่งและวรรคสามในหน่วยการขนส่งเดียวกัน ให้จำกัดความรับผิดไว้เกินจำนวนตามวรรคหนึ่ง มาตรา ห้าสิบเก้า การคำนวณเงินตามมาตรา ห้าสิบแปด วงเล็บหนึ่ง มาตรา ห้าสิบเก้า การคำนวณเงินตามมาตรา ห้าสิบแปด วรรคหนึ่ง ให้ใช้หลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การรวบรวมหน่วยงานการขนส่งไว้ในหน่วยการขนส่งเดียวกัน และในใบตราส่งไม่ได้ระบุให้ถือของทั้งหมดนั้นเป็นหนึ่งหน่วยการขนส่ง มาตรา หกสิบ ข้อยกเว้นมิให้นำข้อจำกัดความรับผิดตามมาตรา ห้าสิบแปด มาใช้บังคับ มาตรา หกสิบ การจำกัดความรับผิดตามมาตรา ห้าสิบแปด มิให้ใช้บังคับในกรณีดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง การสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้าเกิดขึ้นจากการที่ผู้ขนส่งตัวแทนหรือลูกจ้างเจตนาให้เกิดขึ้น หรือโดยละเลยไม่เอาใจใส่ ทั้งรู้ว่าการสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้านั้นอาจเกิดขึ้นได้ วงเล็บสอง มีการกำหนดความรับผิดของผู้ขนส่งมากกว่ากำหนดไว้ในมาตรา ห้าสิบแปด โดยระบุในใบตราส่ง สี่ ผู้ส่งของได้แจ้งราคาของที่ขนส่งให้แก่ผู้ขนส่งทราบโดยแสดงราคาในใบตราส่ง มาตรา หกสิบเอ็ด การคำนวณราคาตามมาตรา ห้าสิบแปด วงเล็บบทบัญญัติสืบเนื่องจากมาตรา ห้าสิบแปด มาตรา หกสิบเอ็ด การคำนวณราคาของให้คำนวณเท่ากับ เท่ากับราคา ณ ท่าปลายทาง มาตรา สี่สิบหกถึงห้าสิบ มาตรา สี่สิบหก อายุความในการเรียกค่าสินไหมทดแทนตามมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบหก สิทธิเรียกร้องเอาค่าเสียเสียหายตามมาตรา สามสิบเก้า ให้มีอายุความ หนึ่ง ปีนับแต่วันที่ผู้ขนส่งมอบหรือมอบหรือนับแต่วันที่ล่วงกำหนดเวลาตามมาตรา สี่สิบเอ็ด มาตรา สี่สิบหก เอ้ย สี่สิบแปด สิทธิเรียกร้องค่าเสียหายจากการส่งมอบชักช้าย่อมสิ้นไปถ้าผู้รับตราส่งมิได้ส่งคำบอกกล่าวเป็นหนังสือแก่ผู้ส่งภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับมอบของ